สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าฮั่งเส็งบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 28 มิถุนายน 65 เนาะ ฮั่งเส็งเช้าตัวเด่นก็คือ 0 กับ 8 นะคะ ตัวรองก็คือ 6 กับ 7 0 ก็ 0 1 0 2 0 7 0 8 0 0 6 0 7 0 8 นะ ก็เน้นรูดตัวเด่นเอาเด้อ ถ้าไม่ชอบแนวทางที่เราวางไว้ให้นะคะ 80 82 85 86 87 88 60 64 66 68 69 70 71 74 76 78 79 686 670 780 077 685 จับคู่ก็ 0 8 8 0 0 6 6 0 0 7 7 0 7 8 8 7 7 6 6 7 เด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปฮั่งเส็งบ่าย ฮั่งเส็งบ่ายตัวเด่นก็คือ 1 กับ 4 ตัวรองก็คือ 3 กับ 6 นะคะ 1 ก็ 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 1 9 4 1 4 2 4 5 4 6 4 8 4 9 3 0 3 1 3 5 3 6 3 8 3 9 6 ก็ 6 0 6 6 1 6 3 6 6 6 9 3 ตัวก็ 4 9 6 1 6 9 3 1 8 4 3 6 1 8 6 เด้อ จับคู่ก็จับตรงนี้นี่ 1 3 3 1 1 4 4 1 1 6 6 1 6 4 4 6 6 3 3 6 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยเด้อ เอา 4 ตัวนี้ก็ 4 ตัวเช้านะเอามารวมกันซื้อเช้าบ่ายเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆทุกคน เสียงแตกเสียงแหบเสียงแห้งเลยเป็นหวัด